Car dealership. Tom goes to a Toyota dealership in Chonburi City. He wants to get a new one. He talks to a salesperson about the price, model, and financial plan. He gets a good deal. Card store. Michael is going to a card store nearby his house. He is looking for a birthday card for his daughter. Her birthday is next Saturday. He gets a nice card. Child care center, day-care center. Jane is a teacher at day-care center. She loves her job very much because she likes children. Today she is drawing a cat on a board. The children love her picture. Jane is happy to make them smile and laugh. Cleaners, dry cleaners. Jim has dirty suit need to clean. He dropped it at a dry cleaners at noon. He will pick it up at three hours. He gets back to work and come back to the dry cleaner after work. สวัสดีค่ะทุกคนที่จบลงไปนั้นนะคะ <laughs> ป้าโอ๊ตอะอัดวิดีโอเอาไว้ใส่ใน Reel Facebook ใน TikTok นะคะ สนุกดีก็เลยทำแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ก็ท้าทายตัวเองดีนะคะ เพราะปกติโบ๊ทอะอ่านเร็วไม่ได้นะโบ๊ทอ่านภายใน หนึ่ง นาที เพราะ TikTok กับ Reel ให้แค่นั้นนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ใน Shorts ของ YouTube นี่ด้วยนะคะ บางช่วงนะคะ เอ๊ะเรียกอะไรดี คือโบ๊ทเนี่ยจะถ่ายรูปเอาไว้เป็นข้อความของนักเรียนโบ๊ทแต่ละคนเนี่ย บางภาพโบ๊ทก็ถ่ายไว้สี่เรื่อง สามเรื่องไม่เท่ากันนะคะ บางภาพอ่านทัน บางภาพอ่านไม่ทันนะคะ สนุกดีเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งคือต้องมีสตินะคะ ตาที่เห็นกับปากที่พูดออกมาเนี่ยคำจะอ่านถูกอ่านผิดไง เหมือนกับเรื่องนี้นะคะ มาเล่าให้ฟังก่อนนะคะ ว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร ใครที่เพิ่งเรียนใหม่ๆนะคะ จะได้เข้าใจเนื้อเรื่องไปด้วยนะคะ เรื่องแรกนะคะคือเรื่อง car dealership นะคะโบสะกดคำผิดนะ <laughs> สะกดผิดสะกดถูกอีก car dealership นะคะ ต้องมีตัว A ด้วยจะแก้ให้นะจ๊ะ คือศูนย์รถยนต์น่ะที่เขาขายรถนะบ้านเราที่เราไปซื้อนั่นแหละ ศูนย์โตโยต้าศูนย์ฮอนด้าศูนย์อะไรก็ว่าไปนะคะเขาเรียก car dealership นะคะทอมไปที่ศูนย์โตโยต้าที่ชลบุรีนะ จะซื้อคันใหม่นะคะ แล้วก็คุยกับพนักงานขายเกี่ยวกับราคารุ่นแล้วก็การผ่อนชำระนะคะว่าจะต้องมีระยะเวลากี่งวด มีดอกเบี้ยเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะคะ financial plan นะคะ ก็คือจะผ่อนชำระเรื่องการเงินยังไงนะคะ แล้วสรุปสุดท้าย he gets a good deal ก็คือได้ข้อตกลงที่ดีนั่นเองนะคะ ต่อไปร้านขายการ์ดนะคะ การ์ดอวยพร การ์ดแต่งงาน ไม่ใช่การ์ดแต่งงาน <laughs> การ์ดอวยพรต่างๆนั่นเองนะคะ ไมเคิลนะคะไปที่ร้านขายการ์ดที่หนึ่งนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านเขาเนี่ยแหละ เขาไปซื้อการ์ดวันเกิดให้ลูกสาวนะคะ ลูกสาวเนี่ยเกิดเสาร์หน้านั่นเองนะคะ แล้วก็ซื้อได้การ์ดดีมาใบหนึ่งนะคะ ที่เขาชอบนะคะ ศูนย์เลี้ยงเด็กนะคะ ไม่ใช่โรงเรียนอนุบาลนะ ศูนย์เลี้ยงเด็ก Child Care Center หรือ Day Care Center นี้โปก็สะกดผิดอีก เจนเป็นคุณครูนะคะ ที่ศูนย์เลี้ยงเด็ก เขาเป็นคนที่รักเด็กมากๆเลยนะคะ แล้วก็รักงานของตัวเองมากนะคะ วันนี้เนี่ยเจนวาดรูปแมวนะคะ บนกระดาน แล้วเด็กๆเนี่ยก็ชอบรูปของเจนนะคะ เจนอะมีความสุขที่เห็นรอยยิ้มแล้วก็ได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กๆนะคะ ร้านซักแห้งนะคะ Cleaners หรือ Dry Cleaners นะคะ ร้านซักแห้ง จิมมีเสื้อสูทนะคะ ที่สกปรกเอาไปซักนะคะ ก็เอาไปส่งไว้ตอนกลางวันตอนเที่ยงแล้วก็จะกลับมารับนะคะ ใน สาม ชั่วโมง จากที่เอาไป drop ไว้แล้วเนี่ย ก็กลับมานะคะ <laughs> ทำงานที่ที่ทำงานเขานะคะ ไม่ได้ระบุว่าทำที่ไหนอะ แล้วหลังจากเลิกงานก็ไปรับเสื้อที่ส่งเอาไว้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาฟังโปรดหวังว่าทุกคนนะคะ จะได้เรียนอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ จากช่องโบนี่แล้วก็มีทักษะภาษาอังกฤษดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ